ฮ่าฮ่า อ้าวเปิดแล้วนะครับ คอร์สมหัศจรรย์ไพ่ยิปซีหรือไพ่ทาโร่นะครับเราสอนกันในระบบออนไลน์ ก่อนที่ผมจะมาเป็นซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยนะครับเจ้าของช่อง YouTube ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยที่ ท่านได้รับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้แล้วก็เป็นซินแสฮวงจุ้ยโหงวเฮ้งและก็ Astrology เนี่ยนะครับ ผมเคยเป็นนักพยากรณ์นะครับนายพยากรณ์ที่โรงแรมมนเทียนมาก่อน นะครับโรงแรมมนเทียนเนี่ยคัดเลือกผมเข้าไปเป็นนักพยากรณ์ในปี 2540 นะครับแล้วก็อยู่ถึง 6 ปีเต็ม ตอนที่ผมอยู่ที่โรงแรมมนเทียนเนี่ยผมพยากรณ์เป็นไพ่ยิปซีหรือไพ่ทาโร่นะครับ ฉะนั้นประสบการณ์ตอนที่อยู่โรงแรมมนเทียนเนี่ยโอ้เต็มเปี่ยมเลยแล้วก็เพื่อนๆนักพยากรณ์ของผมนั้นก็เป็นอาจารย์นะครับอาวุโสที่ น่ารักฝีมือชั้นบรมครูทั้งสิ้นที่โรงแรมมนเทียนนะครับคอร์สออนไลน์ตรงนี้ผมเปิดขึ้นมาเพื่อสำหรับคนที่รักในการพยากรณ์ไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีนะครับจะได้เอาวิชาความรู้ตรงนี้ไว้ประดับความรู้หรือว่าเอาไว้ใช้ในการพยากรณ์เป็นอาชีพก็ได้สอบถามรายละเอียดได้ตามที่แจ้งไว้ตรงนี้เลยขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ อ้าวชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านนะครับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ ก็นับตั้งแต่วันจันทร์นะวันจันทร์ที่24 พฤษภาคม เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 30 พฤษภาคม เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีสิงห์นั้น ดาวเจ้าตัวของท่านนะครับโคจรไปอยู่ในภพลอยกลางฟ้าอยู่กับดาวอีก3ดวง รวมดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนของท่านก็เป็น4ดวงนะต้องอธิบายให้ฟังตรงนี้ก่อนว่า งานจะเยอะนะครับแล้วก็จะเป็นงานที่ต้องแก้ปัญหา นะ ชาวลัคนาราศีสิงห์จะต้องแก้ปัญหาในเรื่องของการงานแต่ก็จะทำให้มันสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี นะครับส่วนคนที่ทำงานเป็นฟรีแลนซ์หรืออาชีพอิสระนะครับจะมีคน มาดิวแล้วก็อยากจะให้คุณเข้าไปทำงานด้วยอย่างมากมาย นะครับก็ไปเลือกดูก็แล้วกันช่วงนี้บอกตอบยากว่าดีหรือไม่ดีเพราะว่ามันเป็นช่วงโควิด นะแต่ด้วยความสามารถของคุณหรือใครก็ตามที่คุณเคยร่วมงานกับเขาเขายังนึกถึงคุณอยู่แล้วก็จะมีอะไรที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับคุณได้เสมอ นะครับฉะนั้นผมสรุปอย่างนี้ดีกว่านะตามดวงดาวเลยก็ถือว่ายังอยู่ในช่วงที่ดีแหละเพราะว่าดาวเจ้าตัวไปสัมพันธ์อยู่กับดาวทั้งหมดอีก3ดวงรวมเป็น4ดวง ก็นะครับได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์ปัสสาวะเกณฑ์นะครับปัสสาวะเกณฑ์องค์เกณฑ์หมายความว่าคือลัคนาราศีสิงห์เนี่ยเป็นลัคนาราศีของสัตว์สี่เท้าดาวใดไปลอยอยู่ในภพที่10บังคับดวงดาวก็จะได้เป็นองค์เกณฑ์และปัสสาวะเกณฑ์นะครับ แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์คือสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่นะ ใครที่มีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่สูงอายุระวัง จะไม่ค่อยสบาย นะครับก็ติงและเตือนไว้แบบเนี้ย นะครับด้วยโยกเกณฑ์ของดวงดาวเนี่ยดาวเจ้าเรือนพันธุมันไปอยู่ในภพลาภะก็จริงอะแต่มันเสือกไปโยกกับดาวมฤตยู ก็ระวังสุขภาพของญาติผู้ใหญ่หน่อยก็แล้วกันนะครับในสัปดาห์หน้านะ ส่วนในเรื่องของความรักอธิบายให้ฟังแบบนี้ดาวพฤหัสยังคงเล็งลัคนาอยู่นะครับคุณก็มีเสน่ห์นะ ต่อเพศตรงข้าม นะครับจะมีคนมาถูกอกถูกใจมีโอกาสจะพบรักจากโลกออนไลน์หรืออาจจะเคยคุยกันมาแล้วก่อนหน้านี้แล้วห่างหายไปก็อาจจะกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่สำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้ว นะครับ จุกจิกนิดหนึ่งรัดทมนิดหนึ่งคือมีแฟนแล้วแต่จะไม่ค่อยได้เจอกัน ในสัปดาห์หน้านี้ นะแต่ยังไงก็พยายามให้สัมพันธภาพมันดำเนินไปให้ได้ก็แล้วกันนะเพียงแต่จะไม่ค่อยได้เจอกันเท่านั้นแหละด้วย หน้าที่ต่างๆของแต่ละคนนะก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านโชคดี
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย
สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล